ขายอยู่นี่นะ
อันนี้ไม่ถ่ายไม่เป็นไรมั้งไม่ต้องหันยี่ห้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะปีใหม่ชวนหน่อยอ่ะ
เอาพี่ต่ายด้วยเด้
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอานั้นไปไว้ก่อน
อ่ะชวนสองคนนี่แหละอ่ะ อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ได้ถ่ายรูปให้ อ่าโอเคครับก็
ขอบคุณพี่ต่ายมากครับวันนี้ครับ
เออ
วันนี้ที่ปรึกษาการขายของเราพี่ต่ายจะใช้คำแบบเนาะวิชาการเกินวันนี้พี่ต่ายธราธรนะครับมาเยี่ยมลูกค้าครับอาจารย์เจริญเนี่ย
ไม่เคยขาดแต่ละปีไม่เคยขาดเลยครับมาทุกปี
มาทุกปีครับผมทีนี้พี่ต่ายมาแต่
ก็
ปีนี้ยังปีนี้ไม่นึกถึงว่าจะมาเลยนั่นน่ะไม่คิดเลย
เช้า เหมือนเหมือนเหมือน ผมคิดว่าพี่ต่ายน่าจะมาแต่เที่ยงคืนนั่นแหละแต่บังเอิญเข้ามาไม่
อืมไม่
ไม่ไม่
ได้
คิดเลยเพราะว่า
อ่า
เออ
ทางนี้ไม่คุยให้ฟังเลยว่าผู้จัดการจะมาเนี่ย
ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งนะครับที่ที่เราเจอกันแต่ทีเนี้ยคือ
โชว์เสื้อหน่อย
มีความสุขมากๆเลยครับ
โดยปกติแล้วนะครับที่อยู่ด้านหลังก็จะเป็นอาจารย์เจริญกับพี่ไก่นะครับซึ่งปกติแล้วอ่าของของพี่ไก่กับอาจารย์เจริญเนี่ยจะอยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันนะครับแล้ววันนี้ก็เฮ้ยพี่ไก่เราไม่ได้เคยไปเยี่ยมอาจารย์เป็นปีแล้วนะเพราะที่เรามารอบแรกก็ตอนที่เรา
ใช่
แหมปีใหม่มาทุกปีเลย
เปิดช่องอย่างเงี้ย ครับก็ก็ใช่นั่นแหละก็เลยเอาปีนี้พี่ไก่เดี๋ยวผมพี่ไก่นัดเจอ
<laughs>
อันเนี้ย
กันที่นาเลยดีกว่า
พี่ต่ายบอกก็บอกเถอะเรื่องงานเราไม่สำคัญนะแต่ว่าบอกตรงว่าที่มาเนี่ย เป็นแฟนพันธุ์แท้อีซูซุของเราครับอาจารย์ครับเอออยากเห็น
ใช่ใช่จริงๆโอ้ยดีใจมากดีใจมากอาจารย์รู้สึกว่า
ความผูกพันมาตลอดเลยครับอีซูซุเป็นครอบครัวอีซูซุเลยแหละครับ
ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
แล้ววันนี้อาจารย์ดีใจมากไม่คิดว่าไม่คิดว่าพี่ต่าย
<laughs>
โอ้
จะมา
ย
ไม่คิดจริงๆไม่คิดเลย
เซอร์ไพรส์มากครับ
โอ้แต่ว่าชอบมากคืออาจารย์ตั้งแต่ผมมารอบที่แล้วผมชอบมากนะชอบมากเลย
เห็นแล้ว
เป็นธรรมชาติมากเลยแล้วตอนนี้น้ำใสแล้วด้วย
ดูนะฮะบรรยากาศนานา
อาจารย์เดี๋ยวต่ายขออนุญาตถ่ายรอบๆได้ไหมครับ
เชิญตามสบายครับ
คืออยากดูเผื่อเพราะเมื่อเผื่อมีคนหนึ่งอยากดูด้วย
ครับถ่ายตามสบายเลยแต่มุมไหนที่มันสกปรก
ไม่ไม่เอาเป็นธรรมชาติเลยอันนี้ต้นตาลโอ้โห ได้ที่ผมชอบอาจารย์ไอ้ต้นต้นจบกเนี่ยอาจารย์เนี่ย ต้นใหญ่ต้นสวยมากเลย
ไปไป ดูทางบ่อใหม่ก็ได้ที่มีอะไรก็ถ่ายเอาเลยตามสบายเลยครับ
โอ้โหอันนี้ <laughs> ธรรมชาติเลย
อันนี้ธรรมชาติเลยมาไม่มีไม่มีปัญหา
อันนี้มันกัดบ่ล่ะอาจารย์
ผู้จัดการมา ผู้จัดการมาไม่มีปัญหาไปเลยครับ
โอ้มันปัญหาน่าจะมาแล้วเลย <laughs> โอ้โหแต่ละตัวนี่
อันนี้องครักษ์
<laughs> เฮ้ยหนาวเหมือนกัน
พอทักทายพอแล้ว
โอ้ โห อาจารย์จะบอกหนาวหนาวหนาว เฮ้ยพี่ไก่พี่ไก่มีมีมันไหมหาหามันมาย่างกันไป
มันตอนนี้ไม่มีครับพี่ต่ายครับ
ผมไปแมคโครผมลืมซื้อมาพี่ไก่
อยากทอดมันกิน
ไม่ ถ้ามันพ่อผมดูเลนอ่ะ มันพร้าวมันอะไรผมปลูกในป่านี่เยอะแยะแต่
ตอนนี้พี่ต่ายมีมันอยู่ครับแต่เป็นมันหมู
แต่มัน
มันหมู
มันปนกันหมดแล้ว
มันคนละมัน <laughs> โอ้ยแต่มันหนาวมากไงจริง อันนี้พี่ต่ายจะเป็นคนชอบชอบมากๆชอบมาดู เขาเรียกมาดูที่ไร่ของอาจารย์เจริญนะครับ แต่ปกติคือจะมานัดกับพี่ไก่แล้วตั้งแต่ก่อนปิดงานแต่ว่า ไม่ได้มีเวลาสักทีพี่ใหญ่พี่ไก่ก็ยุ่งทะเบียนพี่ต่ายก็ ก็ยุ่งเขาเรียกว่าอะไร
ขายดี
ยุ่งขายเออ โอ้พี่ไก่ดูนี่นี่อุ้ยหนาวมากพี่ไก่สั่นเลย
แต่มันเหมือนเลย
เฮ้ย
เราไปเที่ยว
พี่ไก่แต่ว่าที่นั้นก็เป็นที่อาจารย์หมดเลยใช่ไหมที่เป็นเป็นเป็นต้นไม้อะ
ใช่ครับ ครับ ป่านี่ก็ใช่ครับ
ป่านี้ทั้งป่าเลยครับผม
โอ้โห
ตั้งแต่ทางเข้ามานู่นเลยครับ
สุดยอดพี่ไก่
เห็นไหมฮะนี่ก็ต้นจบกที่พี่ต่ายชอบนะฮะต้นเนี้ย
ชอบมากไอ้ตัว
อ่าตอนนี้พี่ต่ายมีต้นจบกเป็นของของแล้วครับที่นา
ไอ้
นี่
มีต้นใหญ่ด้วย
มีแต่มันไม่สวยขนาดนี้ครับอาจารย์มันมันเหมือนกับใกล้จะตายแล้วไม่ค่อยมีใบ
นี่ต้นมหา
นี่
ไหน
คนแก่ชอบเอาไปกินกับหมากตัวเนี้ยพี่ต่าย
ลูก ลูกอร่อยนะเนี่ยมันไม่เปรี้ยวเกินไป
เออ ต้นหาดมันเราเรียกหาด
หาที่เขาขายกันอ่ะ
เออ
ขายเปลือกมันอ่ะ
ใส่เข้าไปกินกับหมาก
อันนี้อันนี้
ที่เขาขายเปลือกขายอะไรที่ว่าเขาขายในตลาดนะ
ทำไมคุณครูคือแท้คือ
เจ้าของที่ประมาณสี่ร้อยไร่
นายก
นี่
โอ้ขอบขอบคุณมากเลยพี่ไก่ขอบคุณมากเลยที่พามาวันนี้นะเออ
น่าเกลียดออก โอ้ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ นี่ทดลองปลูกอะโวคาโดอยู่นั่นไง
ตรงไหนครับ
นั่นน่ะแต่ต้นเดียวต้นเดียวน่ะ
ตอนแรกผมว่าจะ
กำลังงาม
ทำไมทำไมอาจารย์ไม่เดินนำหน้าไปเลยเออบังวิวเข้าไปหน่อย
อุ้ย ดูไม่ไม่ไม่ดูหน้าตาแล้วมัน
บัง
นี่เนี่ย
เกษตรกร
อันนี้คืออาจารย์เจริญธรรมนะฮะแกทำให้สะอาดกันไฟด้วย
โทรม กันไฟแล้วก็ต้องการหญ้า
แล้วดู
โอ้โห
เป็นเป็นเป็นปุ๋ยเป็นอะไร
อืม เออ
เอาขึ้นมาเป็นปุ๋ย
โอ้โหพี่ไก่
นะ
จะไม่เผาครับ
หายากนะพี่ไก่คนที่จะ จะ
จะไม่เผา
จะจะอย่างเงี้ยทำที่เป็นไร่เป็นนาทำให้มันเกลี้ยงเงี้ย
ทำด้วยแบบนี้เออ
จะจะไม่เผา
โอ้ อาจารย์อันกล้วยนวลผมอาจารย์ใหญ่เฉาตรงนี้กล้วยกล้วยเยอะมากพี่ต่ายเอากล้วยนวลมาฝากอาจารย์เจริญคือบอกแล้ว
อันนี้กล้วยกล้วยกล้วยเขียวเนี่ยมันมันจะถูกกับพื้นที่ดูดูมันงามนั่นน่ะแต่แต่อันนั้นเขาเรียกว่ากล้วยอะไรนะที่ที่กล้วยไข่
อืม อยู่กับ กล้วย
เนี่ยผมจะลุกกล้วยไข่ออก
อืม
กล้วยไข่ออก
ฝั่งนู้นอาจารย์เดี๋ยวไปดูที่อาจารย์ปลูกอะไรครับนั่นนั่นนั่นน่ะ
อะโวคาโด
นำเสนอหน่อยฮะ
ถ่ายอะโวคาโด
มันคืออย่างน้อยนั่นนะมันเป็นอย่างนะครับเนี่ย
ก็ดีนะ นั่นน่ะ
เนี่ย
อันนี้
อ่า
ทำเท่าที่กำลังเรามี
ครับ
ถ้าเรามีกำลังก็ทำอีก ทำไปเรื่อยๆ จะไม่ทำพร้อมกันเยอะ ถ้าทำพร้อมกันเยอะนี่มันจะกินไม่ทัน
อืม
เพราะเราไม่ได้ทำเพื่อเพื่อการค้าเราทำเพื่ออยู่พอเพียง
เพื่อเพื่อขาย
อื
โอ้
ม
เราจะทำไปเรื่อยๆว่าอ่าล็อตนี้
โห
เรากินทันล็อตนี้ก็ทยอยไปอีกหมดมันก็เออมีอันนี้
อันนี้คือแตงใช่ไหมครับอาจารย์
นี่แตง
เอออันนั้น
นี่ถั่ว
อาจารย์นี่คือแตงทั้ง
บัก
แตงกำลัง นั่น
โอ้ยแบบนี้แหละผมจะมาดูงาน
ผู้จัดการถ้าผมจะให้ อ่า ให้ต้นอันนี้ไปปลูกต้นไอ
ต้นอะไรครับ
ไอไอไอ
ทุเรียนเทศ
มะทุเรียนเทศเนี่ยไปปลูกจะดูแลให้ผมได้ไหม
เออ เหลือทุเรียนเทศทุเรียนน้ำพี่ต่าย
พี่ไก่อันนี้อันนี้
คนอื่นผมไม่ให้นะ
อันนี้โอ้
อันนี้คิดเรียกแกเอามาไทยอันนั้น
คนอื่นผมไม่ให้นะ
ฝุ่นอ๋อ yes ฝุ่น
เหมือนกันอาจารย์กล้วยนวลในคนอื่นผมก็ไม่ให้เหมือนกันหวงมากเลย
ผมอยากให้ไปดูแลให้ผมหน่อยเพราะว่าช่วยช่วยผมมีผมมีหลายต้นผมก็ลงหลายต้นแล้วแต่มัน มันแมงกินแล้ว นี่นี่ ตรงนี้
What is there is บักหุ่ง
โอ้โห
ตรงตรงนี้ที่หลุมหลุมปลูกนี่คืออ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรมันสีสีม่วงนะนะที่ปลูกน่ะ
หญ้า อืม
กำลังกำลังเกิดนะ
อู้อาจารย์อันนี้ก็น้ำเยอะกันนะครับเนี่ย
กำลังเกิด เยอะมันลดลงเยอะแล้ว ผมชอบบัวบัวมันมีหลายกอแล้วเนี่ยชอบบัวมาก
อื แต่ละคน
ไม่สุดยอดแม่อาจารย์ไหม
มะละกอมันล้มหมด มันดกมันล้มแล้วก็เลยตาย
โอ้โหไก่
อันนี้กำลัง
อันนี้อะไรครับเนี่ย
รื้อ บวบ
เอาบวบ
กำลังจะรื้อออก
มันแก่
รื้อออกทยอยทำทีละนิดทีละนิดไป
แสดงว่าบวบเกษียณละมันแก่
บวบมันเกษียณแล้ว
ช่างหาคำพูดไหม <laughs> บวบแก่เกษียณ
มะละกอเนี่ยมันโค่นหมดเลยเนี่ยหน้าฝนมันโค่นเนี่ย
แต่ก่อนนะเยอะมากเป็นป่ามะละกอมันเหมือนไม่มันเหมือนมันเหมือนน้อยป่าก็ไม่ได้ป่าเนาะ
อุ้ยกะเพรา อาจารย์แกะดมได้ไหมเนี่ย
ได้อันนี้ กะเพรา
เออ หอมหอมพี่ไก่
ใช่ ตกลงมันกะเพราหรือหอมเนี่ย
กะเพรามันหอม
อ๋อ
นี่ก็ สัก
อันนี้มะนาวไม่มีเม็ดนั่นเนี่ย เนี่ยมะนาวไม่มีเม็ด
ดีใจไหมที่ตายมา
มีแต่เนื้อมีแต่น้ำไม่มีเม็ดเนี่ยมะนาวเนี่ย
อืม
ได้มาจากอุบลอ่าถ้าผู้จัดการอยากได้ผมจะตอนให้
ได้ครับได้ได้อยากได้ครับอยากได้อยากได้
อันนี้บอกด้วยความจริงใจนะเนี่ยผมจะตอนให้
ครับอยากได้ นั่นแหละโอ้ไม่น่าเชื่อพี่ไก่เอากล้วยนอนต้นหนึ่งมาได้ได้เยอะ <laughs> วันนี้เหมือนได้กลับบ้านเยอะ
ไม่มันภูมิใจ
ไอ้ตรงเตงไงพี่นายเนี่ย
ตรงเตง
นี่
เออนี่แหละ
นะ
แต่ก่อน
อันนี้บวบหอมนะ
อันนี้อะไรนี่ครับเนี่ย
บวบ
อ๋อแต่นี่มันมันกินได้หรือยังครับเนี่ย
กินได้แล้ว
โอ้ยมันจะ
อันนี้เราพร้อมดื่มนะครับเอ้
มันจะเก๋
โอ้โห
ยพร้อมกินเลยครับ
หนาวมากพี่ไก่กี่องศาวะเนี่ย
ทดลองปลูกทุกอย่างนั่นแหละนู่นก็ไอ้อะไรนะไม่ใช่อะไรนะไอ้ เขาเรียกลูกอะไร
อันนี้อันนี้ลูกขจรใช่ไหม
ไหน
สลิดขจรนะใช่ไหม
เออนั่นแหละมันแก่
เออสลิดสลิดสลิดเขาเรียกสลิดพี่ไก่ขจรอะไรเขาสลิดสลิด
สลิดใช่ อ่ะบางไม่ถ่ายมีแต่จะมาถ่ายยูทูบ
ไอ้อันนั้นถ้ามาจากที่เวลาพวกอะไร
ไม่มันเป็นไม้ล้มไม่เป็นไร
อะไรนะ
บอกเขาไปเลยว่าไม้ที่ได้มาเนี่ยมันเป็นล้มช่วงเอก
พายุ
พายุเข้า
ยังทำไม่หมดเลย
อ๋อเป็น อันนี้เป็นเศษไม้เศษอะไรพวกเศษไม้ยูคาเศษอะไรใช่ไหมครับอาจารย์
มันเป็นไม้ที่มันล้มอะครับช่วงพายุเข้า
ไม้พายุมาถล่ม
เออ
ยังทำไม่หมดเลย
เดี๋ยวพี่ต่ายก็ถ่ายดูว่าเออเนี่ยเห็นไหมรากมัน โคนล้มมันเลยครับผม
อืมอันนี้เผาตัดเออโอ้แต่ว่าคือแต่ไอ้นี่คือไม้อยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
เออแล้วก็เลย พี่ต่ายเดินไปใกล้ดิเอออันนี้คือมันจะเป็นไอ้มันหาดูยากไงที่ไปเป็นเตาถ่านนะครับ
ฮะ
เออนี่แหละเป็นเตาถ่านโบราณนะครับ เนี่ยล้มครับพายุมา
อันนี้ไม้สะเดาพี่ไก่
ไปหมด
ไหม
ใช่
สะเดาแหละ
ที่มันล้มเนี่ยพี่ต่ายมัน
อืม
อันนี้จะไม้ แต้นี่ก็มีอุ้ยดูดิพี่ต่ายพี่ต่ายพี่ต่าย ดูดิมีฟอสซิลงูด้วยเย้มันเข้าไปในเย้
โอ้โหพี่ไก่
ดูดิงูเข้าไปลอกคราบ
ผมว่ามันธรรมชาติเกิน <laughs>
อันนี้เราเรารอที่จะเปิดกุนะฮะอันนี้
อ๋อแต่นี่คือเรายังไม่ได้เปิดเตา
อ่าเร็วๆนี้
นี่เห็ดเห็ดปวกตรงนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งดอกโตๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ นี่
จอมปลวกใหญ่
จอมปลวกที่ว่าเห็ดปวกมันเคยออกตรงไหนก็ออกแต่ตรงนั้น
แต่ก่อนเนี้ยกระท่อมคือจะเป็นตรงนี้
นี่กระท่อมเก่าอยู่ตรงนี้
ใช่ ครับ
กระท่อมเก่าตั้งแต่ไหนแต่อะไรตั้งแต่ผมเล็กๆอยู่อยู่ตรงนี้ นี่ยังไม่เป็นหัวเลยที่ปลูกอันนี้ไว้ในเนี่ย
อืม อ๋ออันนี้อันนี้สับปะรด
สับปะรด
สับปะรด
อันนี้ก็พิษพายุนั่นแหละนี่พิษพายุ ยังไม่เก็บเลย
อืม โอ้ยมันยังแต่มันก็ยังคงความเป็นป่าอยู่เออ
อืม
เนี่ยวันอาทิตย์เนี้ยพี่ต่ายคิดว่าน่าจะวันอาทิตย์นะครับจะได้เราจะได้เปิดกูกันนะฮะ
ถ้าไม่มีฐาน อ่าฝากมาจากเอ่อทางนี้ได้
โอ้โหได้ได้ครับ
พี่ต่ายเขาอยากได้ดินเดี๋ยวตอนนั้นนะ
ถ้าอยากได้ไปใช้ โอ้ยทีนี้ดินเยอะเลย
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้มีมีมีดินแล้ว
มีดินแล้ว
ดินเยอะ
ตอนนี้เขามีดินเป็นของเจ้าของนะเขาไม่อยาก
ดินอาจารย์เยอะ
อุ้ยแต่ว่าสะออนในไอ้นั่นนะแม่อาจารย์ไอ้กะเพราว่ามันหอมหอมดีหอมคักไหม
ได้แล้ว อืมกะเพราป่า
เอาเอานั้นไปเพาะเลยเอาเม็ดนะ
เออเอาไปหว่านเอาไปหว่านเนาะ
ดีกว่าเอาเออเอาไปหว่านเลย
เออ
เอาไปหว่านเลย
ได้ได้ได้
ไม่เอาเอาต้นไปด้วยแล้วก็เอาอันนี้ไปด้วยนะ
ถ้าถ้ามันไม่หอมนะเหมือนอยู่คอนบุรีนะเห็นไหม
อืม
โอ้
ของที่บ้านในตู่นะ
แต่ใบมันใหญ่เนาะ
มันไม่หอมนะอันนั้นน่ะมันเขียวนี่เหม็นเขียว นี่ที่หมอนเบอร์รี่ที่ที่เป็นลูกนะนี่
หม่อนเบอร์รี่ใช่ไหมครับเบอร์รี่เบอร์รี่ใช่ไหมพี่ต่าย
ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะ
อืม
เนี่ยกำลังเป็นลูกนี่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 เห็นไหมที่ผมปลูกไว้นี่หมอนนี่นี่อันนี้ไอ้
อ๋ออันนี้อันนี้พี่ไก่
สายพันธุ์กินลูกอืม
นี่นี่นี่ที่กินลูกเนี่ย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 
อาจารย์กินชูหน่อยวะ
อันนี้กำลังโตเนี่ยเออ
อืม
นี่อันนี้ที่
อันนี้อันนี้กินได้
อันนี้นก
คุณต่ายนี่ดาวอินคา
เออดาวอินคามันล้มมันตายมันเป็นมันหมดแล้ว
แต่ก่อนเนี่ยมันมันเยอะเลยมั้ง
ผมยังไม่ทำใหม่เลย
พี่ต่ายผมอยากเห็นตัวนั้นนะพี่ต่ายปีใหม่เห็นไหมหัวปีอ่ะนู่นปีใหม่
ตรงไหน
นี่นี่ลูกลูกโตเลยนี่มาถ่ายตรงนี้เลยด้วยนี่
เอ อ
ได้ได้ครับ
เราไปดูนะฮะอันนี้เป็นปีเนี่ยฮะคือปีใหม่เลยครับเป็นกล้วยปีใหม่
นี่โตเลย
โอ้พี่ไก่แล้วมัน
หัวปีเนี่ยพี่ต่าย
นั่น
ปีใหม่ปีใหม่มาเริ่มเลยฮะ อู
อันนี้น้ำว้าเตี้ย
้ น้ำว้าเตี้ย
นี่น้ำว้าเตี้ย
อันนี้มันต้องใช้หน่อปลูกใช่ไหมพี่ไก่
อืม
นอก
โอ้โห
อันนี้เราได้สายพันธุ์มา โดยตรงเลย
โอ้โห
เนี่ยปีใหม่ครับพี่ เพราะว่ามันปีปีแรก
นี่อยากได้อะหน่อเอาไปก็ได้นี่
พี่แต่คุณเอาเลย
ไม่เป็นไร
อืม เพราะมันแตก
เดี๋ยว
อยากได้
หน่อยอยู่แล้ว
ได้ได้พี่ไก่เดี๋ยวค่อยๆขนพี่ไก่
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อหน่อออกไปอันนี้เอาเดี๋ยวอันนี้หน่อหน่อนี่จอง
หน่อได้จะเอามันสองหน่อเดี๋ยวเอาหน่อไหนเลือก
แต่ว่ากล้วยนวลมันมันไม่มีหน่อนะอาจารย์มันมีแต่เม็ดมันต้องใช้เม็ดปลูก
เพราะว่าผมเคยปลูกเยอะเลยนะในสวนแต่ก่อนน่ะ
อ๋อ
ครับ
มันมันพอแม่ผมเสียผมก็เลยไม่ได้ดูแลเลยเนี่ย
อืม นี่แหละเราจะมาระลึกถึงความหลังกัน คนขอเยอะมากอาจารย์ตอนผมโพสต์ลงเฟซอ่ะ
เพราะว่ามันหอมผมชอบมันหอมนั่นแหละ
ครับ ผมก็ชอบผมอยากกิน
นี่นี่นี่ถ่ายตรงนี้ด้วยเนี่ย
โอ้อันนี้อืม อันนี้คืออันนี้อินทผลัม
อินทผลัม กำลังงามเนี่ยกำลังเนี่ย
ป๊าด
อินเตอร์พาย
มะละกอกำลังปลูกเสริม
อันนี้มะม่วงพันธุ์อะไรครับอาจารย์
อันนี้มะม่วงพันธุ์
เห็นไหมแกกินปั๊บแกผอมเลยครับ
ผมกินตลอด
<laughs> ไม่น่าเลย
เวลารด
แกไม่อ้วน
รดน้ำต้นไม้นี่มานี่หิวกินเลย
อืม อันนี้คือไม่ต้องจิ้ม
ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
อาจารย์อาจารย์ต้นนี้อาจารย์ซื้อมาต้นเท่าไหร่ครับ
มันวิตามินซี
ไอ้ต้นไอ้ต้นซักเนี่ยครับ
มันจากของพันธุ์ของตัวเองหมดเลย
ใช่ไหม
เพราะว่าพันธุ์ของตัวเอง
อ๋อ
มันร่วงลงมามันเป็น มันเป็นต้นอ่อนผมก็เอามาขยายมาปลูก
อืม อืมผมว่าจะนั่นนะไหมผมว่าจะเอาไปปลูกที่ที่นานะไหม
เดี๋ยว
เอาไปปลูกได้
หน้าฝนก่อน
มัน
หน้าฝนเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวผมจะใส่ถุงไว้ให้
แต่ว่าต้นสักพี่ต่ายมันบางบางต้นถ้ามันไม่ให้
นี่สะเดาจืด
มันไม่ให้ลูกมันก็ไม่ให้นะไม่เอ้ยมันไม่ให้มันไม่งอกนะ
ใช่ไหม
สะเดาจืด
โอ้โหพี่ไก่
พี่ต่ายไปเลย
จะเอาไหม
เอาเอาครับเอา
ถ้าเอาผมจะเก็บให้เก็บเลยไก่
เอาเอาครับเอาเดี๋ยวค่อย
เก็บให้ผู้จัดการหน่อย เก็บเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาถุงมาเก็บพี่ไก่ถุงพามาเก็บ
เออเดี๋ยวเอาถุงมาเก็บดีกว่า
อุ้ยอันนี้น่าจะโค่นต้น
สำหรับคนอื่นผมไม่บอกนะผมจะบอกเฉพาะคนมาเนี่ยผมจะไม่บอกเลย
อันนี้มันผ่านยูทูบเลยนะพี่
ผมไม่บอกนะเพราะว่า
เขาไม่เขาไม่รู้หรอก
ถ้าบอกเนี่ยเขาแอบมาเก็บ
โอ้สุด
อันนี้สำหรับ
มัมเบอรี่
คนที่
มัมเบอรี่อันนี้คือเป็นเหมือนสายพันธุ์ที่อาจารย์กินเมื่อกี้ครับแต่นี่ก็แกปลูกเป็นนี่เลยฮะหลายต้น
เรา
อาจารย์ในต้นนี่อย่างนี้แอนลีลาวดีบ่
ท่านผู้ชม
ลีลาวดี
อ๋อ
ครับลีลาวดีผมจะผูกผสมไปทั่ว
ไอ้ฮักเจ้า อีหลี ลีลาวดี
โอ้
โอ้
คนบ้า
ปีใหม่
ไปอาจารย์เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าครับไป
ครับ อ่าอันน้อยหนุ่งทางโน้นกำลังลงน้อยหนุ่ง
เนี่ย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 
อันนี้ผม อันนี้ผมชามไม่หมดมันตายผมผมไม่ได้เปลี่ยนผมไม่ได้เปลี่ยนอินทผลัมครับ
อันอันนี้คืออะไรครับเนี่ย เอ้าเหรอ
ทั้งหมดเลยมีมีทั้งหมดเลยมันตายหมดเพราะว่าผมไม่ได้ดูแลให้ดี
เอ้าตอนนี้อันนี้มันตายแล้วเนี่ยอาจารย์
มัน
ยังเอาไปปลูกได้
อันนี้ผมเพราะเขาจะขนาดนี้แล้วเขาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนถุง
โอ้
เปลี่ยนให้มันใหญ่กว่าเก่า
ไม่แล้วทีนี้เราเอาลงดินเลยได้ไหม
ผมไม่ได้เปลี่ยนมันก็เลยตาย
ได
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
้
ใช่ไหม
เขาบอกว่าต้องให้มันกี่ช่อกี่อะไรเขาเขาจะบอกหมดนั่นแหละผมดูดูในในที่เขานั่นน่ะ
อืม
อันนี้พี่
มัน
อุ๊กะเพรา
แต่จะไปปลูกได้เออ
เลยตายเนี่ย
อือหือ
ดูดูไปทั่วแหละทำไปทั่ว
กระเจี๊ยบ
เราจะปลูกเยอะแต่ว่าปลูกเรื่อยๆอ่า
อันนี้ยกยอปอปั้น
อันนี้ครับ healthy
ลูกยอไอ้ไอ้ใบอ๋อใบยอที่ทำกับไอ้ห่อหมกเลยพี่ไก่
เขาชอบ เขาชอบเนาะ นั่นแหละ
อันนี้อาจารย์เจริญชอบมากเลยถ้าตามลูกยอครับ
โอ้ชอบ
เนี่ย
อย่างนี้สุดยอดเลยถ้าเป็นฝีมือไก่ขี้เมา
อืม ไก่
ที่หมดต่ำ
ต้น
เดี๋ยว
เอาไปเพาะได้เลย
อันนี้ก็หอมพี่ไก่
กะเพราป่า
ยาวต้นเล็กไปปลูก
อืม
เอาเลยอยากได้อะไรจัดไป นะอะโวคาโดอยู่เนี่ย
นี่นี่ผมไอ้ตอนนั้นมาปลูกอันนี้ไอ้มะนาวเฮติ ผมเก็บลูกไปแล้วเนี่ย
โอ้ ไม่มีเม็ด
มะนาวเฮติ
มะนาวไม่มีเม็ด
มีเม็ดอันนี้มี
มีไหม
เฮติมีของไอ้เมียฝรั่งนั่นแหละที่เราไปเที่ยวน่ะ
เย้
อันนี้ฝรั่งพันธุ์อะไรก็ไม่รู้แหละเก็บไปเมื่อวานนี้สองลูก
โอ
เก็
้
อันนี้มันมันอะไรเนี่ย
บได้เลย เก็บกินได้เลย
ไม่เป็นไรพี่ไก่เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ
ไม่มีสารพิษ
อืมสุดยอด
ไม่มีสารพิษ
อุทบาน
อันนี้สุสานแมวครับ
โอ้
เอ้าเหรอ
สุสานแมว
อ๋อ
ผมจะ
อ๋อ
ทำอย่างดีเลยเอาเอาเป็นสุสานเลยทั้งหมดเลยเพราะว่าผมเลี้ยงมาเป็น
อืม
เกือบยี่สิบตัวนี่
อ๋อ
ที่มันเป็นลูกนี่
แล้วก็อ๋ออันนี้คือแมว
สุสานแมวบอก
อาจารย์เลี้ยงแมวแล้วแมวตาย
อาจารย์นั่นคือลูกอะไรครับ
เลยสุสานแมวนะครับ อันนี้มะรุมมะตุ้ม
อ๋อมันเป็นไม้มงคลนะฮะมารุม
มะรุม พันจากเกษตรมาเนี่ยแหละมันมันผมเลยมาตัดทิ้ง
เออ ให้ความร่ำรวยมารุมเรา
มะรุมเนี่ย
ใช่
มะรุม
อืม
อันนี้อร่อยตัวนี้อร่อย อันนี้อะโวคาโดทดลองปลูกอยู่ครับนี่อะโวคาโดที่ทดลองปลูกครับ
อืม
ได้สามปีนี่แหละครับนี่สามปีนี่แหละ
นี่ อันนี้สายพันธุ์อะไรนะ
สายพันธุ์ไทยนี่ละมั้ง
สายพันธุ์ใหม่สองพันสิบเก้า
เพราะว่าผมไม่รู้เรื่องขอขอให้ได้ทดลองปลูก
โอ้สุดยอดเลยพี่ไก่ผมชอบบรรยากาศมากจริง
อันนี้ต้นพีกาครับหรือว่าลิ้นฟ้าแต่มันยังไม่เป็นลูก
อันนี้แมงมันกินหมดมันเป็นช่อดอกช่อลูกมาทีไรเนี่ย พอแมลงมันเยอะ
อืม ให้มันโตกว่านี้ก่อน
แมลงมันเยอะเลยมันเลยกินหมด
เออมันดูแลลูกยังไม่ได้ให้มันโตกว่านี้นึง
นี่แหละคือสภาพจริงๆของนาของผมเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้เขาเรียกนาอะไรนะหนองอะไรนะ
น้องขยิง
หนองไทย
อืมหนองขยิง
อันนั้นกำลังจะลงอีกนะไอ้ที่ว่าอะไรนะ ไอ้บักมืนนะ
อันนี้ป่าช้าเหงานี่
ป่าช้างเหงาเยอะแยะเลย <laughs> ทับเต็มเลยเนี่ย
<laughs> แต่คือ
นี่แหละเขาเรียกว่า
เออ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะภาษานั้นน่ะ อะไร
นานเช้าเวยไหม
หลังเช้า หลังหนานเช้าเวยหนานเช้าเวย
อะไรวะ เออนานเช้าเวย
อืม
มีเยอะแยะเพราะว่าผมเดี๋ยวผมจะทดลองกินให้ดูเลยครับ
เออกินสดๆเลย
กินสดๆเลยมันจะลดขม
ยอดนะอาจารย์
นะครับมันจะลดขมผมจะกินเวลาผมเหนื่อยๆเนี่ยผมกิน
แต่อันนี้คือกินกินได้เลยใช่ไหมอาจารย์
กินดิบได้เลย
โอ้
ไม่มีสารพิษ
สุดยอด
อันนี้อะไรเนี่ย
อืม
โอ้กะเพราซอนกะเพรากะเพราต้องเอากลับให้ได้จริง
อืม
อันนี้ตะไคร้หอมนะพี่ต่ายเวลาแบบเนี้ยได้อยู่
อันนี้ตะไคร้หอมผมจะ
อ่าแต่ก่อนกอใหญ่นะ
ลวกปลูกใหม่อยู่เนี่ยตะไคร้หอมเนี่ย
อืม
เคยเห็นไหม
เนี่ยที่เขาไปทำไปยายมี
ตะไคร้หอมนี่
ยายมีเออ
ได้พันธุ์มาจาก ยายนี่แหละ
ตะไคร้หอม
เอามาปลูกผมเลย
ตอนนี้หาไม่มีแล้วมันมันมันไม่มีแต่ว่าเราไม่หานะมันไม่มี
อันนี้ แต่ก่อนพวกผมทำเป็นชากินด้วย
เฮ้ยแต่มันหอมจริงนะ
เออให้ให้ให้ตาไก่นี่ ชงชาให้กินเนี่ยเอาไปต้มไปชงชามันหอมดี
เออเอาดอกเอาดอกไปตากแดด
ๆอืม
ตาก
อร่อยด้วย
อืม
ไป
เฮ้ยดูดิ
โอ้พี่ไก่ผมน่าจะเอามันมาอาจารย์ผมน่าจะเอามันมาไหม มาเผากินไหม
ไม่มีมันนะพี่
อันนี้ไปแมคโครอยู่นะแต่ว่ามันนั่นไง
มันแก้ว
บอกว่ามันมันในที่มันเทศเนี่ยที่อาจารย์
อืม
โอ้แต่ชอบเอาเดี๋ยวพี่ต่ายกับพี่ไก่กับอาจารย์หาข้าวกินก่อนแล้วกัน
มันตรงมันเป็นจะเป็นป่าแล้ว